หยุดคิดนะครับว่าประกันชีวิตเนี่ยเท่ากับลดหย่อนภาษีนะครับ อยากให้ลองคิดแบบนี้ครับว่านี่คือเงินออมที่จะเติบโตไปตลอดชีวิตของเรานะครับ แน่นอนครับประกันชีวิตเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษีได้ 100,000 บาทของเบี้ยที่เราส่งต่อปีแล้วผมก็เข้าใจเลยนะครับว่า เพื่อนๆหลายๆคนนะอยากจะหาตัวที่มันออมแบบสั้นๆอ่ะ5 ปี เพราะว่าไม่อยากจะเป็นภาระผูกพันในระยะยาว เรายังไม่รู้ว่าอนาคตในปีที่ 6 ปีที่ 7 มันเรา สถานการณ์ทางธุรกิจของเราจะเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ วันนี้พี่เอนะครับมีมาแนะนำนะครับ การออมเพียงแค่ 5 ปีนะครับ 5 ปีแต่ให้ความคุ้มครองไปจนตลอดชีวิตนะครับ เป็นประกันชีวิต โดยที่ไอการออม 5 ปีเนี้ยปีละ 100,000 บาทเนี่ยเราก็ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี 100,000 แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะมีเงินคืนนะเป็นผลตอบแทนให้กับเรา ไปตลอดชีวิตนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เพศชายเนี่ยอายุ 30 ปีนะวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับ ปีนี้ ออมไป 100,000 บาทนะเราจะมีมรดกให้ครอบครัวนะครับ ถ้าเสียชีวิตจากไปด้วยการเจ็บป่วยทั่วๆไปก็จะได้ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ตุยไปจาก อุบัติเหตุนะครับ ก็จะได้เพิ่มอีก 1 ล้านบาท ก็จะเป็น 1,700,000 บาทนะครับ ทุกๆปีเมื่อครบรอบกรมธรรม์ก็จะได้เงินนะครับประมาณ 7,000 กว่าบาททุกๆปี แม้กระทั่งว่าเราหยุดส่งเบี้ยแล้วนะครับ ในปีที่6นะครับเป็นปีที่เราไม่ได้ส่งเบี้ยแล้วเนี่ยเขาจะมีปันผลนะครับของทาง FWD เนี่ยจะจ่ายปันผลพิเศษให้ปีเดียว แต่หลังจากนั้นต่อๆไปก็จะมีทุกๆปีก็คือเช่นเดิมนะครับ เป็น ผลตอบแทนคงที่สม่ำเสมอไปตลอดชีวิตตราบใดที่เรายัง มีชีวิตอยู่ และจะไม่ไปหักอะไรจาก กองมรดกที่เราสร้างเอาไว้ เพียงแค่คิดให้ถูกนะครับ เงินที่เราเคยจ่ายเป็นค่าภาษีเนี่ยวันนี้นะครับสามารถกลายเป็นเงินออมเติบโตเป็นทุนให้ชีวิตของคุณและก็ครอบครัวได้นะครับ เริ่มวันนี้นะครับเพื่ออนาคตที่มั่นคง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาคุยกันก่อนได้นะครับ